Are you ready to study with Teacher Laorngdow Podcast? สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Study with Teacher Laorngdow Podcast ร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ไปด้วยกัน หายไปเลย 2 วันหวังว่าทุกคนก็จะยังมีความคิดถึงเสียงเพราะๆกับช่วง PODCAST เรียนศาสนาคนนี้ควรรู้จัก วันนี้นะครับก็ได้ถือโอกาสที่จะหยิบยกประวัติของศาสนิกชนที่มีคุณธรรมที่เราควรถือนำมาเป็นแบบอย่างนะครับ นั่นก็คือท่านศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี อดีตประธานองคมนตรี และประธานองค์กรพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เราควรที่จะรู้จักแล้วก็มีคุณูปการอย่างยิ่งในประเทศไทยของเรา แล้วก็ในพระพุทธศาสนาของเราถือว่าเป็นศาสนาที่คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยของเรานับถือนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ประวัติของท่านนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายนนะครับ พุทธศักราช 2450 เลย เป็นบุตรของมหาอมาตย์ตรีพญาธรรมสารเวชวิเศษภักดีศรีสัตยา วัตตาพิริยพาหะ โอ้ทุกคนชื่อยาวมาก หรือว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือนายทองดีธรรมศักดิ์นะครับ กับคุณหญิงชื่นธรรมศักดิ์ แล้วก็เมื่อเติบโตมาก็ได้สมรสกับท่านผู้หญิงผงาเพ็ญชาติมีบุตรด้วยกัน2คนเลยนะครับ มาดูชีวิตด้านการศึกษาของท่านนะครับ แล้วก็ชีวิตด้านการทำงานในด้านต่างๆ จริงๆจะบอกว่า ชีวิตของท่านเนี่ยจะสุขสบายไปตลอดเลยก็ไม่ใช่ จริงๆชีวิตของท่านเคยสุขสบายตั้งแต่เกิด แต่ปรากฏว่าบิดาท่านเสียชีวิตนะครับ ก็เลยทำให้ท่านเนี่ย ได้รับความลำบากเลย เพราะว่าขาดหัวหน้าครอบครัว แต่ว่าการที่ท่านขาดหัวหน้าครอบครัวก็มีผู้ที่มาอุปการะนะครับ ก็คือพระยาอัฏฐกฤตินิรุตหรือท่านชมเพ็ญชาตินะครับ ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนเองนะครับ ท่านก็ได้มีโอกาสเรียนจบจากโรงเรียนอัสสัมชัญเลยนะครับ ซึ่ง คุณผู้หญิงชื่นผู้เป็นมารดาเนี่ยก็ได้นำไปฝากฝังไว้นะครับกับ หม่อมราชวงศ์ลบสุทัศน์ซึ่งเป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้นนะครับ แล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยได้ทำงานเป็นนักเรียนล่ามประจำกระทรวงด้วย แล้วก็ได้เข้าเรียนกฎหมายกระทรวงยุติธรรมระหว่างนั้นก็ได้ อุปสมบทที่วัดเบญจมาบพิตรด้วย และหลังจากที่อุปสมบทเนี่ยท่านก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนสอบไล่นักธรรมตรีได้อันดับหนึ่งเลย หลังจากที่ท่านลาสิกขาเนาะท่านก็ ไปศึกษาที่เนติบัณฑิตไทยจากโรงเรียนกฎหมายของกระทรวงยุติธรรมและท่านก็ได้สอบชิงทุนของรพีบุญนิธิด้วยซึ่งเป็นการเรียนกฎหมายที่ประเทศอังกฤษตามหลักสูตร3ปีแต่ท่านด้วยความเก่งความมุมานะความใฝ่เรียนรู้ของท่านเนี่ยท่านใช้เวลาเพียง2ปี3เดือนเลยนะทุกคนก็สำเร็จเนติบัณฑิตที่อังกฤษเมื่อปีพุทธศักราช 2476 นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีใฝ่เรียนรู้คนอื่นเขาเรียน3ปีท่านเรียน2ปี3เดือนนะครับทุกคนถือว่าควรเอามาเป็นแบบอย่างนะในการใฝ่เรียนรู้ของท่านเนาะหลังจากที่ท่านได้สำเร็จการศึกษาจากประเทศอังกฤษนะครับท่านศาสตราจารย์สัญญาเนี่ยก็ได้รับราชการที่กระทรวงยุติธรรมในตำแหน่งผู้พิพากษาฝึกหัดด้วยถือว่ามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการในตำแหน่งผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ด้วยแล้วก็ ตำแหน่งของท่านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามลำดับขั้นเลยนะเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมผู้พิพากษาศาลฎีกาผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาอธิบดีผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ด้วยและสุดท้ายท่านได้เป็นประธานศาลฎีกาด้วยซึ่งในขณะนั้นท่านก็รับราชการอยู่ในกระทรวงยุติธรรมนั่นแหละถือว่าท่านเป็นหนึ่งบุคคลที่มีความรู้ด้านกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็เอาความรู้ที่ ตัวเองมีนะเนาะเรียกได้ว่าเอาความรู้ที่ตัวเองมีในด้านกฎหมายมาพัฒนาบ้านเมืองแต่กระนั้นแม้ว่าท่านจะมีความรู้ด้านกฎหมายท่านมีอีกงานด้านหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆกับประเทศไทยของเราก็คือท่านมีบทบาทเด่นในด้านศาสนาของเราอีกด้วยโดยท่านศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะครับก็ได้ร่วมก่อตั้งพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยซึ่งท่านเนี่ยนะครับก็ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ร่างข้อบังคับของพุทธสมาคมจนได้จดทะเบียนตั้งเป็นพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยเป็นผลสำเร็จเมื่อพุทธศักราช 2476 อีกด้วยเรียกได้ว่ามีความรู้ทางด้านกฎหมายไม่พอใช้ความรู้ทางด้านกฎหมายที่ตัวเองถนัดมาใช้พัฒนาด้านศาสนาของเราด้วยด้วยการตั้งเป็นสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ ท่านศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เนี่ยได้ดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีของ คณะนิติศาสตร์ด้วยนะเมื่อปีพุทธศักราช 2511 ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยและ 3 ปีให้หลังก็คือพุทธศักราช 2514 เนี่ยท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งขณะนั้นก็ได้พัฒนาทางด้านวิชาการด้านการบริหารรวมถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่จะเอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษาด้วยแต่ในขณะนั้นเด็กๆรู้ไหมทุกคนรู้ไหมว่า ในขณะนั้นวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 เนี่ยเกิดเหตุการณ์มหาวิปโยค ซึ่งทำให้จอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เกิดอะไรขึ้นทุกคนรู้ไหมด้วยความที่ท่านมีประสบการณ์ทางด้านกฎหมายเป็นผู้มีคุณูปการต่อบ้านเมืองต่างๆ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ ก็ได้ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ท่านเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งขณะที่ดำรงตำแหน่งท่านก็ได้ พยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงรัฐบาลของจอมพลถนอมเนี่ยด้วยความประนีประนอม และก็ได้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2517 ปี ถือว่าได้เป็นแค่ 1 ปีเนาะอาจจะไม่ถึง 1 ปีด้วยซ้ำเพราะว่า ถูกกดดันจากฝ่ายต่างๆ ที่เรียกร้องให้ทำในสิ่งที่กลุ่มนั้นต้องการคนนี้กลุ่มนั้นต้องการนิติบัญญัตินิติบริหารที่อยากจะให้ตัวเองก็ เอ้ยทำไมมันกดดันจังเลยก็เลยมีการประกาศลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ หลังพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้เป็นองคมนตรีด้วยในวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2518 จนถึงวันที่ 5 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2518 ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้เป็นประธานองคมนตรีเลยนะทุกคนถือได้ว่า ชีวิตท่านเนี่ยผกผันก็คือท่านมีชีวิตที่สุขสบายตอนที่ท่านวัยเด็ก บิดาท่านเสียไปท่านก็มีความลำบาก ถือว่าท่านก็ได้รับความช่วยเหลือตลอดมาตลอดมารวมถึงหลังจากสำเร็จการศึกษาเนี่ยก็ได้ใช้ความรู้ตัวเองทางด้านกฎหมายที่จะพัฒนาบ้านเมืองเอามาผสมผสานกับการพัฒนาด้านศาสนาเนาะทุกคนก็ถือได้ว่าทำให้ท่านเนี่ยได้รับโอกาสในการดำรงตำแหน่งสำคัญมากๆของประเทศไทย ยิ่งเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นองคมนตรี เป็นประธานองคมนตรีอีกด้วยในท้ายที่สุด ต่อมามาดูงานมาสั่นมาดูด้านศาสนาของท่านซีว่าท่านเนี่ยมีบทบาทอย่างไรต่อการส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนาะท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย แล้วก็เป็นประธานองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ยาวนานถึง 15 ปีด้วยกันเลยนะครับ ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยจำได้ไหม episode ที่แล้วหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานของพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกถึง 21 ปี แต่ว่าท่านศาสตราจารย์ธรรมศักดิ์เนี่ยดำรงตำแหน่งยาวนาน 15 ปีเองนะครับ แล้วก็ท่านได้บำเพ็ญประโยชน์ให้เกิดแก่องค์การแห่งการเรียนรู้ศึกษาทางหลักธรรมต่างๆ จนได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติยศชั้นที่ 1 ในวาระฉลองครบรอบ 50 ปีขององค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกด้วยนะทุกคนทำให้ เนื่องจากท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่มีคุณูปการแก่องค์กรพระพุทธศาสนาก็ท่ามกลางความยินดีของชาวพุทธทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะที่มีความยินดีที่เราได้บุคคลสำคัญที่มีคุณูปการต่อองค์กรพระพุทธศาสนาเนี่ยทั่วโลกเลยที่มีการนับถือศาสนาเนี่ยก็ ต่างยินดีในความสามารถของท่านนะครับแล้วก็ต่อมาท่านศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะครับก็ถึงแก่ อสัญกรรมเมื่อวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2545 สิริอายุรวมได้ 94 ปีก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีอายุยืนนานแล้วก็มีคุณูปการมากๆเลยนะทุกคน นะครับหลังจากที่ได้ทราบประวัติการทำงานชีวิตต่างๆของท่านศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์แล้วนะครับแล้วก็มาดูซิว่าคุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างของท่านเนี่ยเราควรหยิบยกเรื่องใดมาบ้างนะครับหนึ่งแหละถ้าเราฟังคร่าวๆท่านเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่ศึกษามากๆจะสังเกตเห็นได้ว่า1ท่านได้รับทุนระพีบุญนิธิซึ่งเขาเรียน3ปีหลักสูตร3ปีแต่ท่านใช้เพียงเวลา2ปีกับอีก3เดือนนั่นเองนะครับความใฝ่รู้ของท่านก็ได้ติดตัวมาตลอดจนภายหลังได้สนใจศึกษาพระพุทธศาสนาและก็มีการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดคนหนึ่งด้วย2นะคะเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทิตาข้อนี้เชื่อว่าเราทุกคนในฐานะลูกหรือว่าในฐานะใครต่างๆเนี่ยเมื่อมีผู้ที่คอยอุปการะเราแน่นอนว่าเมื่อเราประสบความสำเร็จก็จะมีการแทนคุณด้วยความที่เป็นคนมีความกตัญญูกตเวทีด้วยนะครับเป็นผู้ซื่อสัตย์สุจริตแน่นอนว่าการที่ท่าน สัญญาธรรมศักดิ์เนี่ยเป็นนักเรียนกฎหมายด้วย ทำงานด้านกฎหมายด้วยและยังมาทำงานด้านศาสนาเป็นบุคคลที่มีคุณูปการแก่ศาสนาแน่นอนว่าท่านศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์สุจริตด้วยนะครับ ต่อมาเป็นผู้ที่ใฝ่ธรรมแน่นอนว่าถ้าเราสังเกตเห็นประวัติท่านเนี่ยท่านก็อุปสมบทเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์แล้วก็ได้สัมผัสความร่มเย็นของพระพุทธศาสนาอีกด้วยนะครับต่อมาที่สำคัญเลยท่านเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างยิ่งซึ่งถือว่าเป็น1ใน3ของสถาบันหลักของประเทศไทยของเราอีกด้วย ทุกคนถือว่าพอฟังประวัติฟังคุณธรรมของท่านที่เราควรเอามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตก็ถือว่า episode นี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เล่าประวัติของศาสนิกชนที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างในช่วงของ Study with Teacher Laorngdow Podcast ก็หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับการฟังประวัติของท่านสัญญาธรรมศักดิ์นะครับแล้วก็จะติดตามไปเรื่อยๆมีความสุขในทุกๆวันใน episode นี้นะครับหวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับใน episode หน้าแน่นอนว่าคนในศาสนาที่คุณควรรู้จักอาจจะ ก้าวกระโดดไปศาสนาอื่นเพื่อเพิ่มความสนใจใน PODCAST ของเรา แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่จะเซอร์ไพรส์แน่นอนว่าในช่อง T Laorngdow SO รูปโลกเนี่ยจะมีช่วงใหม่ที่ไม่ใช่ PODCAST อีกแล้ว แต่ยังไม่บอกเป็นเซอร์ไพรส์หวังว่าทุกคนจะติดตามแล้วก็ support กันไปเรื่อยๆ เจอกันใน episode หน้าครับ บ๊ายบาย